เฮาคือผู้เอาไปส่ง พุ่นผู้ไปรับ เฮาคือผู้ไปส่ง
<laughs> เออ กะถืกแล้ว ผู้หนึ่งเอาไปส่ง ผู้หนึ่งเป็นผู้ไปรับ ถูกต้องแล้วพี่น้อง
เอ้า โอ้ ตกใจเบิด
<laughs> ระวังมันหลุดกลางคนเบิ่ง แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่เอาดอกว่า ให้เอิ้นบอกคือเก่า เสี่ยบี้เป็นผู้เอาไปส่ง พ่อยุทธเป็นผู้รับลงมาให้ลูกสาว
ไป ไปแล้ว
คือว่าเฒ่าคือในยูทูบ
เอาย่องเอาตัว
ตัวจริงแล้วกับผู้ดีอยู่ตัวละเนาะ
มาจ้างหมอลำบ่ครับ
บ่แม่นมาจ้างหมอลำดอกบอสเอ้ย
มาหยัง
พอดีมาจะเอาลูกชายนี่มาออดิชั่นจ้ะ
ผมมาออดิชั่น
จ้ะ
ไหนล่ะครับ ลูกชายผู้ใดล่ะ
นี่แหละสองคนนี่ อันนี้ลูกคนโต
ไม่ไง ลูกเจ้ามาเป็นตาตอดปวดเท่านี้ไหม
โทษ ตั้งแต่สมัยกูท้องมันยังเป็นแปลงกูแล้วนี่ คนอื่นเขาท้องเขาอยากกินมะขาม อยากกินส้ม
ลูกเจ้า
กูท้องไปนี่กูอยากกินขี้อยู่วัดมึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าฝันว่าจังไหนเจ้าท้องมาเนี่ย
เนี่ย โอ้ย ฝันดีอยู่ได้แหละ
ฝันว่าจังไหน
เออ กูฝันว่ากูได้เซิงลิง
เออ มดตอดข้าเจ้าติละบาดเนี่ย
คนหลายกับเจ้าสันละ อ่ะ บอส
คนหลาย
เอาลองมึงดู
ลองเบิ่งติ
เออ อยากฟังสุ้มฟังเสียงมึง
บักลา มึง
ร้องเพลงเป็นบ่ล่ะล่ะ
เป็น แจกได้ขนม จะร้องเพลงอะไรลูก
เพลง เพลง เพลงอย่าง
อ่ะ เอา ลองลูกลอง
อายุจักปีลูก อายุจักปีครับ
18 ปีครับ
ป๊าด อายุ 18 ปีหน้าแบบนี้ ถ้าอายุ 30 นี่ลูกหน้าแบบไหน
อายุ 80 ได้สั่น
80 นะ
อายุ 90
บอกพ่อไม่ยินเลย
หน้าเดียวเบิดเลย เอาลูก เอาเพลงสรุปบ่ลูก
ครับ ครับ
เอาพอจะฟัง
สดๆ สดๆ พี่น้องสดๆ
คืออ้ายเจ็บ คืออ้ายเป็นตัวของหมอ อ้ายแค่ตัวละคร ลูก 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 เพลงนี้มันร้องว่าสรุป สรุป ลูก มันไม่ใช่ฉุบ เอาใหม่ ฉุบ คืออ้าย ฉุบ อ้าย
อักขระมันบ่ได้เด้
แม่เมื่อกี้
คุณยาย
ได้กระสุบ สรุป
นั่นแล้ว
ว่าไม่ได้กระสุบสุบ
เอาไปยังเพิ่นคือห้องว่าฉุบฉุบจังซั่น
มันบ่มีเนี่ยบ่มี
บ่มีแขวครับ
เอาไม่แขวมึงกินเขาจังไหนสั่น
เอาเวลากินบักพร้าวแล้วอีพ่อยำให้นะ
บ่ผ่านจากคน
เอา
ซุ่มเทากับเทาซุ่มหนึงกับมันออกมาจากสวนป่าซาเลยเว้ย
อินนี่ก็กูบอกว่ามึงอย่าเขินโดนหลายมันเถ่าเห็นไหมนะ
มาลักอีหลีติบันนี่
บ่หลับจากคนบ่ผ่าน
กูว่าแล้วมันเป็นยอดบักชุบชุบนี่ล่ะ
บ่หลับบ่หลับญาติเจ้าภาพบ่จ้างสิเป็นแบบนี้สาวน้อยแม่บ่มีการบ่มีงานดอก
มันเป็นยอดมึงละบักชุบชุบนี่ล่ะอันนี้สิกูออดิชั่นก้อนมูละกันแล้วแม่
นี่ก็มาชุบชุบชุบอยู่
มือแม่เป็นยังไงแม่
เร็วพอเร็ว
เบิดแล้วว่าผมมา
มันยังหนีสวนมันตะโตอีหยังนี่ทั้งเถ่าทั้งบ่สนใจว้ายมีหอนลิง
มีบอกมีมาเรียกที่สาวน้อย
ว่าแม่ลิงก็ดีปะเน่มาพอแล้ว
เป็นบอสโจ
มาพอแล้วหมอขาสวัสดีค่ะ
สวัสดี
บอสจำได้บ่อีหนูซื้อสิบนีค่ะพ่อกันที่ตลาดนั้นไหมค่ะบอสค่ะ
เอาเล็กน้อยซุ่มไปพ่ออยู่ตลาดนะ
แม่ค่ะหนูสิมาออดิชั่นค่ะพ่อ
มาออดิชั่น
เออฟังจังเลยเนาะเสียงหวยหามาหอมหวย
อีปวกมันจะไปเสียงโหยหาหยังจักหน่อยหมากับฟอนหนามึงไง
สวัสดีจ้าพ่อโจ ลามาน้ำมูลซื้อจ้าลาบ่ได้มาออดิชั่น
อีหลาร้องเพลงเป็นบ่
เป็นจ้า
พ่อแต่อยู่ที่ก่อน
อายุจักปีแล้วลูก
17 ปีจ้ะ
17 ปี
แม่นจ้ะ
ร้องปกติร้องเพลงอยู่ไสลูก
ลองในตลาดนัดจ้ะ
โอ้ร้องเพลงผู้ใดล่ะมีผู้ใดเป็นไอดอลบ่
ลองได้บ่สุเพลงจ้ะ
เอาร้องใหม่พอฟังมึงดู
ได้จ้ะ
เอาเพลงที่หนูถนัดที่สุดเลยนะ
เพลง
เพลงหยังอะ
เพลงอันเสียงคนลือทุกแรกเศร้านะแม่มันดัง
เฮ้ยเมียเศร้าเมียเศร้าเออร้องไงบ่
ลองได้อยู่
เลิศลองเบิ่งเอาโดนโอกาสมาหอดเร็ว
ไก่ผ่านขายหนังตัวจ้ะ
เสียงคนลือแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกงานฝรั่งก็แล้วแต่เขาเอานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังก็พากันเข้ามา โอ้พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบใจนะที่พี่เข้ามา มาพวงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักดลาก็พอได้มีกิน น้องนี้ก็ทำต้อย น้อยมากมีด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยัง ก็พากันเว้าไป มาฟังตัวฉันสิมาเล่า ที่เป็นเมียเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย สิให้เฮ็ดจั่งใด พ่อแม่เพิ่นอายุ
มีแววเลยนี่ อีนางน้อยๆ นี่มีแววเลยนี่ คือบ่พี่น้อง คือบ่ เป็นตารับเขาวงบ่ เดี๋ยวฟังอีกจักหน่อยก่อนเนาะ ฟังอีกจักหน่อยก่อน
ร้องกันนะจ๊ะ เสียงคน เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่า ที่เป็นเมียเช่า มาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบาก ข้าวปลามันแพงหลาย สิให้เฮ็ดจั่งใด พ่อแม่เพิ่นก็อายุ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป
เป็นตารับอยู่แม่นบ่ หมู่เจ้าฟังเสียงคักๆ แล้วแม่นบ่ พ่อได้ฟังมึงแล้วลูก
จ้า
มีแวว มีแวว
ขอบคุณจ้า
สรุปว่า พ่อได้รับหนูเข้าวงเลยเด้ออีหล่าเด้อ
แต่ว่าหนูบ่ได้เอาหยังมาแต่งตัวมาเด้พ่อ มาแต่ง
บ่ได้เอาเสื้อผ้ามานำบ่
บ่จ้า
เมียบ้านเก็บของ ไปนำวงสาวน้อยเพชรแพงเลย พ่อสิลงมึงแย่งเอาดอกลูก
จ้าพ่อ แล้วหมู่ล่ะจ้า
คืออยู่เด้พี่น้อง เป็นตาคือบ่
หมู่ล่ะล่ะจ้า